My soul, but you never told me to my face. I just had to leave you cold to blow this shit away.
มันพี่ที่หาย
ถุยไม่ใช่อ้าวสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ทีวีแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม TheHouse เราจะได้ครบสามภาคเลยครับ
เอาบ้านใครอ่ะ บ้านใครอ่ะ
อ้าว คุณมาจากรายการแล้วครับผม
Mashimaro เกมเมอร์ครับผม
Yeah bitch โอเควันนี้เดี๋ยววันนี้คลิปแรกก็จะเล่นภาคหนึ่งก่อนนะครับผม
ไม่ใช่กัน อ่าเราจะมาสร้างความครอบครัวไปด้วยกัน
แต่มึงไม่ได้เล่นด้วย
ถูก
เพราะมึงกลหัวหด โอเคต้องขอเบาเบา
ดีแค่มึงนะเนี่ย
ถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัยนะครับผม
ไม่
มา
อะไร
โอ้ย เริ่มขนลุกแล้ว
ขี้แตกอ่ะ
เออเออช่างแม่งกัน
<laughs>
โอ้
โอ้โหสาว
ซาวมึงเยี่ยมาก เว้ย ลูกบาสล่อนเล่นแป๊บ
โอ้โห
นี่พ่อแม่ลูกแม่มึง
กูสัมผัสได้ ตอนนี้คุณยูรู้สึกไงบ้างครับ
ชิบหายละ อุ้ยเหี้ย
โอ้ย ขนาดกูอยู่กับเพื่อนกูยังหลอนเลย
เชี่ย
ว่า
อุ้ยเชี่ย
อะไรวะเข้ามา
ลูกบาสระเบิด อุ้ยเหี้ย
อ๋อ เหี้ย
โอ้ย ไม่เล่นมานานแล้วไอ้เกมเหี้ยเนี่ย โอ้ย กูเกลียดห้องนี้
ห้องไหนวะ
ห้องน้ำ
โอ้
โอ้ยเหี้ยกินยาฆ่าตัวตายด้วย กูเกลียดห้องนี้
เกลียดเสียงมัน
โอ้ย
ฉี่
ใครขี้แตกวะ
หน้ายาง พวกโดน ส้มตำ
กูชิบหายมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหี้ยออย
โอ้ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชิบหายอ่างล้างมันเลือด เชี่ย เชี่ยออย
เนี่ย
อยู่เพื่อนกูได้ไหม
อยู่อยู่เนี่ย
เหี้ยส้มแตก
แล้วเนี่ย แหละ
ตอนนี้กูปิดตาได้แล้วเนี่ย
โอ้ ลุกแล้วตอนเนี้ย
มันมาแล้ว
เออ
อุ้ยเฮียให้หวยกูด้วย
โอ้ fuck the bitch
ให้หวยกูด้วย
หมายเลขห้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ขนาดกูไม่ได้เล่นกับมึงนานนะเนี่ยกูยังจำได้เลย
เออนั่นดิ เล่นแต่ปอเล่นตั้งแต่ไหนแล้ววะเฮียนานละ
ปหกปหกปหก
เออ
แล้วก็เล่นห้องกูจ้าจำได้
เออใช่ใช่ โอ้ยตุ๊กตาอุ้ยเฮียมาแล้ว
พอพอแล้ว เอาไอ้เสียง
มาหาพ่อ
กูเปิดเอาร้านแล้วเนี่ยอยากเป็นเอาร้านแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยเบาเสียงแป๊บ
เสียงดังยิ่งไหนกูหลอนแล้วตอนเนี้ย
เออ
กูไม่ได้ขวัญอ่อนแต่กูไม่ได้เล่นนานแล้วไงกูไม่ได้
เฮีย อุ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ย
มาหาพ่อ ไอสัตว์กูตกใจเลย
รู้ว่ามันทำไม รู้ว่ามันกูตกใจเหมือนมึง
โอ้ย
รู้ว่ามันกูตกใจเหมือนมึง
ฮะ
รู้ว่าว่าทำไมกูตกใจเหมือนมึง
ทำไมวะ
กูเปิดคลิปแบบปิดเสียงอยู่
ฮะ
คลิปเดิมคลิป TheHouse แบบเดียวกับมึงเป๊ะเลย
เหรอ
เออ
เออเออตอนนี้กูอยู่ด่านสี่แล้ว
ตอนนี้กูสัมผัสได้เหมือนมึงเป๊ะแต่มันมีตอนนึงที่มึงชอบ headshot
อ๋อใช่ใช่ใช่
ชอบยัง ไม่เสียงวะ
โอ้ยเสียง
ว่า
ไอ้อ้อย
จ้า
ยังอยู่ไหม โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อยู่จ้ะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยด้านไหนวะด้านสี่อ่ะ
ด่านสี่แล้วด่านสี่แล้ว
กูปิดคลิปไปแล้วเนี่ยกูมีอะไรบ้างไหมวะ เฮ้ยมึงไปแล้วมันมีอะไรบ้าง
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยตาเป็นเลือดเลย ไม่ไม่นะปูเอชอต
นี่ไงตอนที่มึงชอบ
ตอนนี้กูโคตรเกลียดเลยแหละ
ไอ้ด่านห้องเซิร์ฟอะห้อง save อะ
อืม นี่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 ด่านสุดท้ายแล้ว
ห้อง save อะ
ใกล้จะจบคลิปแล้วเว้ย
ห้อง save เป็นทางแยกห้อง save เนาะ
อุ้ยเหี้ย
เออ อู้
โอ้ยมึงอย่าตอนนี้ดิครับท่านผู้ชม
ไอ้ทรพี
อืมอีนากะลีไปครับ
ไม่มีใครเอามึง มันหลอกมึงเนี่ย
เอ้ยโอ้ย
อย่าทำอย่างนี้ เบอร์
กรีดหาพ่อไม่ซบ
กูกีตั้งต้นเชียร์
ไอ้ผีเหี้ยโอเคครับต้องกลับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกัน part
โอ้ยขนลุกขนชันเลยทีเดียว
เจอกัน part หน้า